เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปเรื่องของยาเสพติดกันก่อนนะคุณซันนี่ฮะ
ใช่ไม่ค่อยได้พูดถึงนะคะ แต่นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันค่ะพลตำรวจโทสันติชัยนิรมัยนะคะผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอดิตเจริญสวัสดิ์นะคะผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 3 นำทีมจับกุมผู้ต้องหาชาวเมียนมา 5 คนค่ะ พร้อมของกลางยาเสพติดไอซ์นะคะยาไอซ์นะคะ 201 กิโลกรัม โดยจับกุมตัวได้ที่โกดังแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการนะคะก็มีการสืบสวนนะคะพบว่ามีกลุ่มนักค้ายาเสพติดระหว่างประเทศเนี่ยเตรียมส่งออกยาเสพติดจำนวนมาก ซึ่งชุดสืบสวนนะคะทราบว่าโกดังแห่งนี้เนี่ยใช้เป็นที่เก็บพักคอยยาเสพติด ก็เลยนำกำลังนะคะเฝ้าสังเกตการจนพบความเคลื่อนไหวจากกลุ่มบุคคลจำนวนมากเข้าออกโกดัง เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการแสดงตัวตรวจค้นโกดังนะคะจนพบยาไอซ์ทั้งหมดอย่างที่กล่าวไปนะคะ201 กิโลกรัมซุกซ่อนอำพรางกับกล่องขนมขบเคี้ยวเพื่อเตรียมขนส่งอำพรางเป็นสินค้าขนมนะคะและยังพบสารเหลวเหนียวสีเหลืองไม่ทราบชนิดบรรจุในขวดอีก 225 กิโลกรัมก็เลยมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาในโกดังดังกล่าวทั้งหมดเพื่อไปสอบปากคำขยายผลทางเครือข่ายรายใหญ่แล้วก็จะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ
นะฮะก็เป็นเรื่องของการจับนะฮะเรื่องของยาเสพติดก็ยังคงมีอยู่นะฮะ